สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับ วันจันทร์ที่ 19 นะฮะพฤษภานะครับ วันนี้มีเรื่องงามยามดี ฤกษ์เจ๋งๆนะฮะฤกษ์แบบเด็ดๆนะครับเรื่องเกี่ยวข้องกับ งาน บ้าน รถความรักนะครับมา วิเคราะห์นิดหนึ่งนะครับว่า เหมาะกับการทำอะไรเป็นพิเศษบ้างนะฮะเรื่องงานครับช่วงนี้ครับมุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของผมนึกถึงอย่างครับเพื่อน สมมติว่าเราอยากจะ เคลียร์งานคุยงานรับงานจ่ายงาน เปิดบริษัทจดทะเบียนบริษัท ไลฟ์สดนะครับหรือว่าจะเปิดช่องใหม่นะฮะหรือเปิดช่อง โซเชียลของตัวเองใหม่นะครับหรือว่าการจะ คุยเรื่องสำคัญกับคู่ค้าคู่เจรจานะครับเพราะบางคนเขาก็ ทำงานหลากหลายอย่างใช่ไหมฮะ แต่ว่าอยากจะคุยเรื่องสำคัญ กับหุ้นส่วน หรือจะสั่งงานกับลูกน้อง บางคนสั่งของมันมีนะ เลิกสั่งของนะฮะไม่รู้ว่ากลัวอะไรกันนะครับ กลัวอะไรนะเวลาแบบ จะสั่งของอาจจะกลัวถ้ามาไม่ทันนะมันมีนะฮะบางทีแบบ สั่งของต้องล่องเรือมานะฮะ แล้วมาไม่ทัน แย่เลยของไม่มีขายอะไรเงี้ยก็มีนะครับ ก็แล้วแต่นะฮะบางทีแต่ละท่านเขาก็มีเทคนิคของเขานะครับโอเคฮะ งานนะครับ ต่อมาครับบ้านนะครับ บ้านเนี่ย ช่วงเนี้ยบางทีเรียกว่าไปช่วงนี้คน ขายบ้านเยอะนะ บ้าน ตัวเองที่ทางนะครับ เหมือนกับเอามาผ่องถ่ายเอาเป็นเงินสดมาหมุนเวียนนะฮะโอ้ช่วงนี้คนขายเยอะเลยนะครับ ไปแต่ละจังหวัดนะฮะ ช่วงนี้จากตึกสวยๆเคยเห็นนะฮะ แปะขายเต็มหมดนะครับ ที่อยู่ใจกลางเมืองนะฮะแล้วหลายหลังด้วยเพื่อนๆสังเกตไหมผมว่าลองสังเกตตัวเองดีๆนะฮะหรือว่าบริเวณรอบๆ ที่อยู่อาศัยเรานะฮะ คนแปะป้ายขายบ้านเยอะนะ ย้ายที่อยู่ก็มี ผ่อนไม่ไหวก็มี หรือเอาเงินหมุนเวียนก็มีนะฮะนี่ครับ เรียกว่าสภาพคล่องมันตึงจนถึงขั้นที่ต้อง ขายที่อยู่อาศัยนะครับ บางทีมีเป็นบ้านที่เคยซื้อเก็งกำไร สุดท้ายกำไรไม่ขึ้นก็เลยมาขายเพื่อ ทุนหมุนเวียนนะครับนี่ฮะอะไรที่เกี่ยวข้องกับบ้านแล้วกันนะฮะ บ้านทุกชนิดเคลียร์บ้านจัดการ เรื่องของบ้านซื้อสิ่งสำคัญมีค่ามีราคาเข้าบ้านกันนะฮะรถนะครับ เอารถออกจากศูนย์เอารถออกจากอู่ซื้อรถขายรถนะครับหรือบางทีจะ ติดแผ่นป้ายทะเบียนเนี่ยบางทีเขาก็ใช้นะครับ ติดแผ่นป้ายทะเบียนบางคนซื้อรถมาก็นำรถไปให้ ที่วัดนะครับหลวงพ่อ ท่านปลุกเสกนะครับเจิมมา ก็มีความสุขอุ่นใจนะครับ ความรักนะฮะอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความรักบ้าง ง้อขอคืนดีบอกรัก บอกเลิก หรืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความรักทุกชนิดนะครับไม่จำเป็นว่าต้องเป็นความรักที่สดใส บางทีเป็นความรักที่ วันเด็ดขาดของตัวเองก็มีนะฮะก็แล้วแต่เราจะใช้แบบไหนนะครับ มันก็จะจบสวยงาม เรียนน้อยก็แบบไม่เลวร้ายมากนักนะฮะเพราะว่ามันเลิกดี บางทีมันมีอะไรดลใจทำให้ โอนอ่อนผ่อนตาม ในสิ่งที่เราพูดหรือเราคุยนะฮะมันก็จะสบายใจขึ้นนะครับเนี่ยฮะฉะนั้นใช้ฤกษ์ต่างๆนะครับที่เกี่ยวพันกับเรื่องเหล่านี้นะครับจะดีเป็นพิเศษโอเคนะฮะ งานบ้านรถความรักบางคนคิดไม่ออกล้างรถก็มีนะฮะ แล้วก็ เรื่องของความรักบางคนแต่งงานนะฮะแต่ว่าแต่งงานนี่ แน่นอนอาจจะใช้ไม่ทันเพราะว่าเราเพิ่งรู้นะครับ อาจจะเป็นเรื่องของการไปคุย ว่าจะขอแต่งงานก็ได้นะครับแล้วแต่ ใช้เกิดประโยชน์แล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นวันที่ เราทำแล้ว มันมีความราบรื่นในระดับหนึ่งนะครับต่อมาครับเรื่องของเลขและสี มงคลนะครับ มีดังนี้ฮะ เลขแรกครับที่ใช้ได้ดีพิเศษนะฮะคือ เลข6นะฮะเลขต่อมาฮะ คือเลข8นะครับเลขต่อมาคือเลข7นะฮะเลขสุดท้ายนะครับคือเลข3นะฮะ ส่วนเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกฮะหรือว่ามักเลี่ยงๆนะครับในวันนี้คือเลข0นะครับ ไม่ใช่1นะเลข0นะครับ ต่อมาครับเรื่องของสีที่ถูกโฉลกครับ สีแรกคือสีชมพูนะฮะ สีมาคือสีน้ำเงินนะครับ สีมาคือสีดำนะครับ สีสุดท้ายนะครับที่ใช้ดีพิเศษคือสีม่วง ส่วนสีที่เลี่ยงๆและมักไม่ค่อยใช้คือสีเทา ซ้ายขวาวันนี้เลือกขวาบนนะครับตำแหน่งสแตมอีกแล้วนะฮะ ขวาบนนะฮะ ด้านขวาเลี้ยวขวา ฝั่งขวานะครับแล้วก็ ด้านบนนะฮะ นี่บนล่างนี่บางคนก็ไปใช้ เรื่องของ การเดินทางก็มีนะฮะ หรือว่าเลือกห้องนะครับบางทีเลือกห้อง จนหลังผมก็ใช้นะ ใช้เพื่อ จะได้หลบหลีกอะไรบางอย่างตอนค่ำคืนนะฮะ <laughs> ผมก็ใช้ได้ดีนะแต่ก่อนไม่สนใจนะฮะนอนไป บางทีเลขห้องนะฮะรู้ไหมพวกคนที่แบบ มักจะเห็นอะไรแวบๆบ้างนะฮะเลือกห้องเนี่ยพอเลขเห็นตัวเลขได้บางทีเราจะรู้ว่า คืนนี้นะฮะ การนอนห้องนี้นะครับโอเคอาจจะร้อนๆหน่อยมันจะมีเลขเฉพาะนะฮะอาจจะนอนแล้วไม่ค่อยมีความสุขหน่อยมีอะไรที่มารบกวน เลขที่ห้องนี่ ถ้าดูละเอียดเนี่ยเราพอรู้ว่าณวันที่เราได้ห้องนะฮะเห็นเลขเนี่ย มันจะมาแนวไหนก็มีนะฮะ บางทีเป็นเลขที่ทำให้เราตื่นไวก็มีนะมันมีนะฮะเลขมันก็สัมพันธ์ มันอาจจะคงไม่เบื่อหรอกนะฮะแต่มันอาจจะมีความสัมพันธ์ กับ พฤติกรรมในการใช้ห้องนะครับ มันจะเป็นเลขที่ ทำให้ต้องตื่นไวอาจจะเป็นเลขที่ทำให้ต้องตื่นกลางดึกอะไรเงี้ยก็มีนะฮะ ก็แล้วแต่หรือว่าเลขที่โอ้หลับสบายก็มีนะฮะ ผมว่าถ้าใครที่ศึกษาเรื่องเลขนะครับ แล้ว พอจะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในการเลือกเลขห้องได้ก็ ลองใช้ดูนะมันก็พอจะเห็นผลบ้างนะครับ มันคงไม่ 100% ทุกครั้งนะฮะ เลขบางเลขเราดูแล้วไม่น่าจะ หลับสบาย แต่ไปมาก็หลับสบายก็มีนะ หรือเราอาจจะเพลียหนัก <laughs> ก็ได้นะฮะโอเคมาคุยกันต่อ ดวง12ราศีฮะดวงครึ่งเดือนหลังนะฮะผมลงมาตั้งนานเลยนะครับ16ถึง31นะครับ เงินงานความรักสุขภาพโชคลาภครับแล้วก็เรื่องดีๆเลขมงคลโอ้โหทุกอย่างเลยนะฮะ อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของดวงชะตาครบจบในคลิปเดียวนะครับนี่แหละ คือคนที่อยู่ต่างประเทศ เรื่องการเรียนเรื่องการทำบุญเรื่องคุณพ่อคุณแม่เรื่องลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง เรื่องวันดีโอ้โหสีมงคลคือทุกอย่างฮะเพื่อนๆลองไปดูคลิปได้เขาจะมีทุกๆครึ่งเดือนนะฮะผมก็ลงครึ่งเดือนครึ่งเดือนแรกครึ่งเดือนหลังฮะอันนี้ก็ของครึ่งเดือนหลังครับจริงๆวันนี้ก็ยังพอทันเนาะ วันนี้19นะครับก็ยังทันนะครับเดือนนี้มีต้อง31วัน ยาวเลยนะฮะโอเคนะครับ ในวันนี้นะครับดาวพระจันทร์นะฮะยังโคจร ก็เรียกโคจรเป็นประนะฮะ อยู่ในตำแหน่งพันธุของดวงเมืองนะครับ สิ่งต้องระวังอย่างคือคนในบ้านป่วยไข้ไม่สบายนะฮะข้อแรกนะฮะคนในบ้านป่วยไข้สบายอันนี้โดยรวมนะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆ ถ้าสมมติว่าคนในบ้านเรา วันนี้จะต้อง ใช้ร่างกายเยอะต้องไปขับรถต้องไปทำอะไรที่แบบเหนื่อยหรือเพลียต้องระวังเขาป่วยไข้ไม่สบายนะคอยเตือนคนรอบข้างข้อที่2คือ ระวังความขัดแย้งเล็กๆนะครับจะมีเหตุให้ทะเลาะเบาะแว้งหรือขัดแย้งเล็กๆหรือเข้าใจไม่ตรงกัน ก็ต้องระวังนะฮะโอเคนะครับ แล้วก็แต่ดาวจันทร์เดี๋ยว คืนนี้เขาจะย้ายนะครับขยับไปแล้วนะครับ ถ้าเป็นวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่10นะฮะ ดาวจันทร์จะย้ายไปเจอดาวราหูและดาวพระเสาร์นะฮะ มันเป็นกลุ่มดาวเขาเรียกความลับเปิดเผย แสดงว่าตั้งแต่วันอังคารพุธพฤหัสเลยฮะ ก็ต้องระวังใครที่มีความลับส่วนตัวก็มันจะเปิดเผยได้ต้องระวังนะครับโอเคนะฮะเนี่ยเป็นรายละเอียดปลีกย่อย ในแต่ละวันแล้วก็สัปดาห์นี้จริงๆสัปดาห์นี้นะครับ สิ่งที่ต้องเตือนอย่างนะครับ อันนี้ลืมบอกว่าช่วงนี้ระวังดวงอุบัติภัยนะฮะ แล้วก็เรื่องของน้ำนะครับจะเริ่มมานะฮะ เดี๋ยวพอ จังหวะดาวเดี๋ยวผมจะมาไล่บอกว่า สัปดาห์ไหนนะฮะที่ต้องระวังเรื่องน้ำเป็นพิเศษนะฮะมันจะมีดูไว้แล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวค่อยมาบอกแต่ว่าช่วงนี้ระวังนะครับเรื่องของน้ำท่าใครที่ อยู่ในเส้นทางของน้ำนะครับก็ เริ่มมองช่องทางการหนีหรือหลบบ้างนะฮะ เนี่ยครับที่ต้องระวังนะครับ ต่อมาครับเรื่องของคนนะครับ ระยะนี้ครับ มุมดาวที่เกี่ยวพันกับคนนะฮะ มันจะมีคนอารมณ์เสียหงุดหงิดหัวร้อนนะครับเป็นพิเศษนะฮะคือไม่ใช่ทุกคนหรอกแต่ว่าโดยรวมเราจะเจอ คนที่ทำเป็นหงุดหงิดง่ายจังขี้รำคาญง่ายจัง อะไรพวกนี้บ่อยๆนะฮะเนี่ยเราจะได้รู้ว่า ถ้ามีเรื่องแบบนี้นะต้องระวังนะครับโอเคนะนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับ เราจะรู้ว่าภาพรวมของดวงโดยรวมคืออะไรนะฮะในช่วงแต่ละวันนี้แล้วก็เจาะลึกแต่ละท่านแต่ละราศีนะฮะของเราดูดวงเราดูดวงแฟนเราดูดวงลูกเราก็ได้นะครับมันจะบอกนะครับว่าอะไรที่ต้องระวังนะครับโอเคครับขอบคุณ Super Thanks ขอบคุณเพื่อนที่รับชมขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาเป็น member ครับขอบคุณมาก ฉะนั้นดูดวง12ราศีครับ ชาวกรกฎสิงห์กันย์ครับ เริ่มที่กรกฎนะฮะวันนี้ครับคนกรกฎก็ต้องเรียกว่าวันนี้ระวังป่วยไข้ไม่สบายอีกสักวันนะครับแล้วก็มีเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นนะครับต้องเคลียร์ต้องแก้นะฮะแต่แก้ได้หมดแล้วนะครับแต่เล่าให้ฟังก่อนว่าถ้าวันนี้มันไม่ราบรื่นนะวันนี้มีอะไรที่มันนอกเหนือจากที่เราคาดการณ์เอาไว้นะจะได้เตรียมแผนสำรองฮะสมมติว่าเราตั้งใจไปไหนทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่ แล้วมันเจออะไรที่มันแทรกด่วนมีอะไรที่ มันต้องเบรกงานหนึ่งไปทำอีกงานก่อนอะไรเงี้ยเราจะได้เตรียมความพร้อมว่าโอเค หน้างานมาแบบไหนก็แก้ไปแบบนั้นเนอะครับ ถ้าจำเป็นจะต้องเบรกเพื่อไปทำอย่างอื่นก็ทำตามนั้นก็ได้นะฮะก็เบรกนึกออกไหมครับฉะนั้นช่วงนี้พยายามตามน้ำบางเรื่องได้ก็ตามน้ำอย่าไปขัดขืนในสถานการณ์ที่มันถูกบีบให้ต้องทำอะไรข้อ2คือช่วงนี้ระวังอารมณ์เสียเตรียมแผนสำรองด้วยข้อ3ช่วงนี้การคุยเจรจาติดต่อต่อรองสำเร็จ การซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จมีดวงการเดินทางระยะสั้นๆโอเคครับจังหวะดาวเป็นแบบนี้นะครับต่อมาเรื่องของเงินทอง ว่าไปนะ ค่าใช้จ่ายมันเรื่องของบ้านและครอบครัวก็มานะครับ แล้วก็ระยะนี้มันจะมีเหตุให้ของบางอย่างสูญหายเสียหายแตกหักร้าวพังแล้วก็มีดวงการใช้เงิน ไปเรื่องงานบุญนะฮะ หรือช่วยเหลือใครนะฮะหรือใช้เงินไปกับเรื่องของ การแก้ปัญหานะครับ แทนคนอื่นนะครับเผื่อมีคนมาเดือดร้อนขอให้ช่วย หรือบางทีจำเป็นต้อง เสียเงินบางส่วนเพื่อให้งานหรือว่าภารกิจบางอย่างมันคืบหน้าก้าวหน้าก็สำเร็จนะครับฉะนั้นช่วงนี้ มันจะเป็นรายจ่ายจุกจิกแล้วกันนะถ้ามองนะครับแต่ว่าเป็นรายจ่ายที่คุ้มค่า ในเงินที่เราจ่ายไปนะครับต่อมาเรื่องของความรักนะครับ คนโสด ช่วงนี้เหนื่อยหน่อย คือโสดแล้วคุยกับใครคนจะรู้สึกดีนะคือแบบ โสดแล้วต้องระวังอย่างนะฮะคนโสดให้ระวังคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามานะฮะส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วชุนดาวความรักเด่นนะครับเด่นเลยนะ เผื่อว่าเพื่อนครับอยากทำอะไรส่วนตัวพิเศษนะฮะ หรือว่าจะวานแฟนช่วยเหลือบางอย่างนะฮะก็สำเร็จนะครับนี่คือจุดเด่นถ้าทั้งโสดและไม่โสดบทสรุปคือ ดวงแฟนหรือดวงคนที่เราชอบนะฮะเสริมกันและกันก็พึ่งพาอาศัยกันและกันได้ในวันนี้แล้วกันนะครับแต่ต้องระวังอย่างคือคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามา แม้แต่คนที่มีคู่แฟนเราก็ต้องระวังคนใหม่ๆเข้ามา ดาวจันทร์กับอังคารมาสัมพันธ์กัน มันมีอะไรที่แบบลังเลต่อมา สุขภาพร่างกายครับ ท้องผูกท้องเสียท่านมีใบสวครับ กรดไหลย้อนอาหารเป็นพิษหรือว่าน้ำหนักตัวเพิ่มนะครับ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง ช่วงนี้ถือว่าดวง ค่อนข้างจะมีเรื่องต้องกังวลนะครับ ช่วงนั้นดูแลใกล้ชิดหรือว่าคอยจับสังเกตดีๆเผื่อจะช่วยเหลือบางอย่างได้ทันเวลานะครับหรือว่าอยู่ใกล้ๆชิดบางที เรื่องบางอย่างที่มันจะแย่ๆหรือเรื่องที่จะเสียหายก็หายไปก็ได้นะครับแต่ว่าตรงนี้ต้องประกบนิดนึง ต่อมาเรื่องของ เสน่ห์เสื้อผ้าช่วงนี้เน้นทูโทน2สีโง่ให้เด่นไม่ได้ครับ ช่วงนี้สว่างสะอาดสบายตาร่างกายกลิ่นหอม ดวงเกี่ยวข้องเรื่องของการแก้ปัญหาสำคัญสำเร็จ ดวงเกี่ยวข้องเรื่องการ จัดการงานเชิงรุกสำเร็จดวงเกี่ยวข้องเรื่องการเปลี่ยนแผนการเปลี่ยนแผนงานเล็กน้อยนะครับถ้าโดยสรุปช่วงนี้ วันนี้นะครับ ทำอะไรก็ตามให้เตรียมแผนสำรองในใจไว้นะครับโอเคต่อมา ชาวราศีสิงห์กิจกรรม คนสิงห์เนี่ยเป็นคนที่เก่งนะครับ คนสิงห์คนเมืองสิงห์ ช่วงนี้ครับมุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของวาจา พูดคุยคนเชื่อถือเชื่อฟังนะครับ มีงานเร่งด่วนเข้ามานะฮะ แก้ปัญหาการงานสำเร็จครับเพราะว่าดาวอาทิตย์กับดาวพุธสัมพันธ์กันเดียวดาวการงานฉะนั้นช่วงนี้คิดอ่านประการใดสำเร็จลุล่วงได้ดี อุปสรรคคืองานมันด่วนนะฮะดาวอาทิตย์คือความร้อนเป็นดาวประจำตัวด้วยโคจรอยู่ตำแหน่งการงานมันต้องไปคลุกไปยุ่งไปจัดการไปแก้แล้วก็ไปเร่งในงานนะครับช่วงนี้มันจะใช้เวลาการงานเยอะหน่อยครับ เจอคนเดือดร้อนมาให้ช่วยด้วยนะฮะ ต่อมา มุมดาวว่าไปนะฮะระยะเนี้ย ใครที่อยู่ในราศีสิงห์นะฮะ และมีไอเดีย อยากทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษก็ลองทำได้ หรืออยากจะแก้ปัญหา อะไรคาราคาซังนะฮะก็สามารถเคลียร์แก้ได้นะฮะ จังหวะดาวไม่เสีย พยายามเร่งรีบนิดหนึ่งนะฮะไอกิจกรรมที่ต้องทำนะครับ ระยะนี้ สิ่งที่ต้องเตือนนะฮะช่วยระวังคนใกล้ตัวป่วยไข้ไม่สบาย ส่วนตัวเองก็ต้องระวังป่วยไข้ไม่สบายด้วยนะครับร่างกายไม่ค่อยสบายสบายตัวท่านในวัยสวก็ต้องระวังเรื่องของกรดไหลย้อนนะครับ ความรักนะฮะ ความรักคืออะไรช่วงนี้ มุมดาวคนโสดเราจะรู้สึกสับสนหน่อย รู้สึกลังเล ใช่ไม่ใช่จีบไม่จีบดีสานต่อหรือว่าพอแค่นี้ดีคือมันเริ่มสับสนกังวลลังเลนะครับฉะนั้นถ้ารู้สึกแบบนี้เราก็ถอยก่อนหรือว่าอยู่กับที่ก่อน ไม่ต้องรีบรุกส่วนคนที่มี คู่มีแฟนแล้วนะครับช่วงนี้ดวงแฟนอารมณ์แรง อารมณ์ร้อน ขี้รำคาญขี้หงุดหงิด อย่าไปแหย่อย่าไปเล่นนะ เหมือนกับแฟนเราเป็นแมว แมวตอนนี้กำลังแบบหงุดหงิดงุนง่านนะฮะ ไปเล่นไปจับไปสนุกเด็ดโดนปั๊บตะปบเข้านะฮะ เจ็บตัวฉะนั้นช่วงนี้ ดีๆกับเขานะฮะเมตตาอย่าไป แหย่เขานะครับพวกนี้มันมีแบบนี้ด้วยนะฉะนั้นช่วงนี้อะไรก็ตามให้กำลังใจอยู่ใกล้ๆพอแล้วครับต่อมามุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของ สุขภาพร่างกายนะฮะ ช่วงนี้นะคนสิงห์นะฮะ อาหารการกินเนี่ยทำให้ป่วยอาหารนะครับไปทานในที่ไหนอย่างเงี้ยต้องระวังแบบนัดเพื่อนนะครับ แหม ช่วงนี้นะครับทานดึกๆก็จุกเสียดแน่นท้องลมกดแก๊สเยอะท่านดีในวัยสวก็ระวังอาหารเป็นพิษหรือป่วยเพราะอาหารบางทีน้ำหนักตัวทานเยอะก็ป่วยเพราะอาหารกันนะฮะคือน้ำหนักตัวเพิ่มปวดขาปวดเข่าความดันต้องระวังเรื่องอาหารทำให้ป่วยนะครับ ต่อมาท่านที่มี ลูกหลานเป็นวานสัตว์เลี้ยง โอ้ช่วงนี้ดีฮะ ช่วงนี้พออยู่ใกล้ชิดแล้วมันเติมพลังได้ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาบางอย่างได้ ช่วยให้บางเรื่องนะไม่ใช่โหแบบเป็นแบบ สุดยอดเลยนะครับบางทีลูกยังเล็กอยู่เพียงแต่ว่าบางทีเป็นพลังใจได้อยู่ใกล้ๆฮะเดี๋ยวมีเรื่องอะไรที่ทำให้เราสบายใจ นะฮะ โอเคครับต่อมา มุมดาวนะครับระยะนี้ ดวงเกี่ยวกับเรื่องคนต้องระวังนะฮะคนเอาเปรียบหรือคนหาเรื่องเรานะฮะ ต้องระวังด้วยเสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีเข้มๆใบหน้าแต่งหน้าเข้มๆหรือแต่งหน้าแนวธรรมชาติได้กิจกรรมภารกิจสำคัญงานสำเร็จ แล้วก็ ดวงเกี่ยวกับการแก้ปัญหาเรื่องร้อนๆพยายามรีบเร่งงานแล้วกันนะครับแค่นี้รีบเร่งรีบจัดการปัญหาต่างๆให้ไวต่อมาครับชาวราศีกัน กิจกรรม ภารกิจสำคัญ ช่วงนี้ดูดีนะ ดูดีไม่แล้วก็ดูดีๆด้วยครับช่วงนี้มีงานด่วนเข้ามา มันพร้อมที่จะหลุดเล็กๆน้อยๆได้ตลอดเวลา มันพร้อมที่มีปัญหาเรื่องที่แบบทำให้เราไม่สบายใจ ฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับ เรื่องงาน อะไรที่ทำหรืออะไรที่ได้รับคำสั่ง ต้อง ดูดีๆบางทีเจอพวกประเภทแบบคำสั่งที่ทำไม่ได้หรือคำสั่งที่ทำแล้วมันไม่จบสักทีนะฮะอะไรเงี้ยคือพยายาม รับงานมาต้องระวังนะครับแต่ถ้าทำงานโดยทั่วไปก็เรียกว่ารัดกุมรอบคอบหน่อยนะฮะช่วงนี้มันมีอะไรให้ต้องคิดต้องทำมันไม่ค่อยมีสมาธิ มันคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นนะฮะระวังงานหลุดตกหล่นแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ถ้าต้องทำงานใหญ่ต้องระวังเรื่องสติสมาธิดีๆช่วงนี้มันหลุดง่าย หลงลืมง่ายต่อมาเรื่องของการเงินฮะ ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายหลักๆคือบ้านและครอบครัวครับหลักๆเลยฮะประทับตาสแตมป์ปึ้ง ค่าบ้านค่ารถค่าครอบครัวลูกหลานบริวารคนป่วยใครไม่สบายของบางอย่างเสียหายพัง มันเรื่องของครอบครัวนะฮะแต่ไม่ใช่มาพร้อมๆกันนะฮะบางอย่าง มันก็เกิดอาการฉะนั้น ระมัดระวังเรื่องการเงินดีๆนะอะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อก็เบาๆหรือว่าหารายได้พิเศษในใจไว้ก่อนว่าถ้าจะมีปัญหาในอนาคตหาเงินทางใดที่จะเข้ามาช่วย บางเวลาได้บ้างนะครับ ต่อมา ดาวเกี่ยวความรัก คนโสดนี่ดวงดีนะคือถ้าเราโสดเนี่ย แล้วเรารู้สึกดีกับใครนะฮะบางทีมันมีโอกาสที่จะคุยและสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้ ส่วนคนที่คุยแฟนแล้วดาวความรักเด่นนะฮะช่วงนี้พอจะพึ่งพาอาศัยไว้วานได้ช่วยบางเรื่องได้นะครับ ผมเชื่อว่าคนราศีกันย์รู้ว่า แฟนช่วยเราได้แค่ไหน เรื่องใดที่ช่วยไม่ได้เนี่ยเราก็ วานให้ช่วยเท่าที่เขาทำได้นะครับปรึกษาหรือก็ได้ถ้าสมมติว่าไม่สบายใจ เราก็อาจจะคุยกับเพื่อนสนิทแทนกันถ้ามีปัญหาเรื่องอะไรที่แฟนเขารับไม่ได้หรือ คุยแล้วไม่รู้เรื่องนะฮะก็คุยปรึกษาเพื่อนสนิท หรือครูบาอาจารย์ที่เรารักเคารพและศรัทธาบางทีท่านก็ช่วย ให้เห็นบางมุมที่เรานำไปใช้เกิดประโยชน์ได้นะครับ โอเคต่อมา ดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ สุขภาพร่างกายนะฮะ ช่วงนี้ระวังปวดหัวความดันไมเกรนท่านในวัยโซครับจุกเสียดแน่นท้องลมกดแก๊สเยอะ ไม่ค่อยสบายสบายตัวนะโอเคครับต่อมา มุมดาวเกี่ยวข้องเรื่องของ เรียกว่าลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง ช่วงนี้ดวงเสริมเรานะฮะ อยู่ใกล้แล้วเรามีพลังแต่ช่วงนี้ระวังสุขภาพร่างกาย รวมถึงบางทีมีเรื่องอะไรที่เขาไม่สบายใจ พยายามอยู่ใกล้ๆให้ความสนุกสอนสั่ง ให้ความบันเทิง entertain ตามสูตรเรียกว่าตามสูตรของเรานะฮะ เติมพลังใจเขาด้วยนะโอเคครับต่อมา เสน่ห์เสื้อผ้าครับช่วงนี้เน้นสีเข้มๆใบหน้าสว่างสดใส ร่างกายกลิ่นหอมเปิดหน้าผากได้ยิ่งดีครับ กิจกรรมบทสรุปวันนี้ ดวงงานเด่นเคลียร์แก้ปัญหาการงานได้ ถ้ามีปัญหาจะแก้และจบได้ไวผู้ใหญ่เมตตา เจอคำสั่งใหม่ๆเข้ามา เรื่องของการแก้ปัญหาจุกจิกของคนอื่นวานให้ช่วยก็สามารถช่วยได้ ช่วงนี้ดวงถือว่าปัญหามาปัญญามีได้แก้ได้หมดครับ เพียงแต่ว่าหาวิธีชาร์จแบตให้กระจายเราบ้างบางทีช่วงนี้หลังๆเนี่ยมันเหมือนทำท่าจะหมดไฟนะ เติมพลังใจหรือหาเวลาพักผ่อนบ้างนะครับจบครับ ขอบคุณที่ตามนะฮะที่ได้ฟัง เวลาใดก็ตามขอให้มีความสุขนะครับสิ่งดีๆเกิดแก่ทุกท่านและครอบครัวนะครับเป็นกำลังใจทุกท่านนะสวัสดีครับ